โอเคค่ะทุกคนซึ่ง เดี๋ยวเราจะ เลือกหนึ่งร้านนะคะ อันนี้เลยรู้สึกว่ามีความแบบ น่ารักร้านนี้ส้มโออ๋ออันนี้ก็คือรางวัลชนะเลิศของปีนี้
พี่ลองแกะดูซิว่า
ทุกคนเดี๋ยวจะลอง
มันเป็นลูกเล็กใช่ไหม
เดี๋ยวมาลองกันนะคะ
พี่ลองแกะ แล้ว
เรามาชิมอันดับหนึ่งของปีนี้กันมาอันนี้ไปเลย เดี๋ยวไปลองกัน เอาแพ็คหนึ่งค่ะ
จ้าจ้ะ
โอ้ร้านพี่ได้ชนะเลิศปีนี้เหรอคะโอ้ยินดีด้วยค่ะ
ใช่ คือกวาดห้ารางวัลเลย
โอ้ ขายหน่อยขายหน่อย
เอาจริงส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทนะคะและสวนส้มโอคุณอำนวยนะคะ ได้รางวัลที่1ที่2ที่3แล้วก็รางวัลชมเชย2รางวัล
โอ้โห ปรบมือ <laughs> โอ้ยเก่งจัง
เย้
อันนี้สวนพี่อยู่ที่ไหนคะ
สวนส้มโออยู่ที่ตำบลหาดท่าเสาค่ะ อยู่ติดกับปักหมุดมาที่ชื่อสวนก็ได้ค่ะสวนส้มโออำนวย
อ๋อ อันนี้เลยทุกคน
ใช่ใช่ค่ะปักหมุดมาที่นี่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ชื่อมี Facebook ก็คือโพเมโล
ใช่โพเมโลอำนวยฟาร์มค่ะ
อำนวยฟาร์มโพเมโลอำนวย
ที่เหลือก็เข้าไปเที่ยวชมในสวนได้นะคะ
นี่นะคะอำเภออยู่อำเภออะไรนะคะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ใช่แต่ว่าจะอยู่ค่อนๆไป้ทางนอกเมืองหน่อยค่ะอยู่ชานเมืองประมาณ
โอ ได้ค่ะอ๋อ โอ้โห ก็อยู่ในเมือง แต่ว่าชนะเลิศ5รางวัลไปเลยเก๋ๆ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปฝากอุดหนุนด้วยนะทุกคนไปค่ะ